ถ้าว่าขาดไข้นี่คือสิโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าไข้บ่ขึ้นนี่ถือว่าดีขึ้นเนาะแต่ก็บ่เจ็บหัว คือตอนนี้น่ะเราเจ็บโต ปวดเบิดกระตนกระโตปวดตามตนโตพี่น้องเอ้ยเนาะปวดตามตนตามโตพี่น้องเอ้ยเนาะปวดเบิดน้ำแข้งน้ำขาเบิดในร่างกายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะปวดบ่วะบ่ไหวพี่น้องเอ้ยทาง เอฟ ซี ท่านใดที่ว่ามีวิธีแนะนำเนาะก็แนะนำทางบ่าวแสนเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อมีทางแม่เคเนาะพ่อจีพี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นก็ฝากปัจจัยมาให้ทางบ่าวแสนเนาะเป็นค่าเฮ็ดค่าหมอค่ายาพี่น้องเอ้ยเนาะก็แล้วก็มีทางแม่ตู้อานนท์ที่ว่าเพิ่นมาเฮือนบ่จันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นมาทางแม่เพิ่นก็ฝากมาให้เป็นค่ายาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะในมื้อนี้เนาะทางอ่ามื้อก่อนน่ะอ่ามื้อก่อนน่ะทางแม่เคพอจีเนาะร้อยหนึ่งเนาะแล้วก็มื้อนี้ทางแม่เคพอจีเพิ่นก็ได้ฝากมาอีกอ่าสองร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสองร้อยแล้วก็ทางทางแม่ตู้อานนท์เนาะเพิ่นได้ฝากมาอ่ามื้อนี้ก็สองร้อยเนาะแต่ว่าให้ค่ายาตะพอนะร้อยห้าสิบอีกห้าสิบดอลนะก็ให้ทางอานนท์ไว้จ่ายค่าเทอมอานนท์พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะแม่ทั้งสองเด้อเนาะขอบคุณทั้งแม่อีหลีเนาะที่ว่าเบิ่งแยงอ่าชดช่วยมาโดยตลอดอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศหนาวเย็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อยู่ในรถคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามารอบนี้ผ้าห่มลายกูเก่าพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้สามพื้นสี่พื้น <laughs> เอามาเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเต็มรถอยู่นี่ผ้าห่มเมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่ในรถพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่ก็อ่ามื้อแลงนี่มีทางอ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวแบนเนาะเพิ่นเดินทางมาแต่ปากเซกำลังฮอดหม้องอันสิบเอ็ดโมงอ่าสิบเอ็ดโมงเพิ่นมาฮอดเนาะเพอเพิ่นขี่รถตู้มาพี่น้องเอ้ยเนาะทางอ้ายมาอ่าเบิ่งมาดูแลนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเดินทางมาแต่ปากเซพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าแขวงจำปาสักพุ่นแหละเนาะเพอเพิ่นมีครอบครัวอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนก็ทางอ้ายเพิ่นก็เคยมาอ่าเฮ็ด YouTube นำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มารอบนี้ก็ อ่าเพิ่นก็มาอยู่บ้านได้โดนเติบแล้วแหละตั้งแต่อั่น แม่เฒ่าเพิ่น อ่าตัดขาตัดแข้งเนาะแต่ว่าช่วงช่วงวันที่ว่าแสนลงไปปากเซตอนนั้นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นเบาหวานแล้วก็ตัดแข้งนั่นนะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ทางบ่าวแหวนเพิ่นก็มาอยู่บ้านเนาะได้โดนเติบหลายๆเดือนเติบแหละพี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้ทางตาพ่อเพิ่นบ่สบายก็เลย มาเบิ่งเนาะมาดูแลนำกัน เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอยู่ไกลซ้ำเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวแหวนก็ได้เนาะเฮ็ดเป็นหยังก็ผู้แล่นมาแต่ปากเซผู้พี่น้องเอ้ย พาโธ่ว่า ก็มีทางตาแม่กับตาพ่อแหละเนาะ อยู่นำกัน มื้อนี้เนาะทาง พี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นก็เมื่อ เพิ่นก็เมื่อเบิดแล้วพี่น้องเนาะยามกลางเวียนกลางเว็น อ่าเพิ่นก็มาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามตอนตอนเว้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะกลางค่ำกลางคืนสิก็มีแต่ บ่าวแสนบ่าวแหวนตาแม่ อ่า สี่คนพี่น้องเอ้ยตาพ่อเนาะ อ่าถือว่าตอนนี้ก็มาอัปเดต <coughs> ขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ มาเบิ่งมาคอยก็เป็นหวัดเป็นไอนำกันระบาดเนี่ย อ่าร่างกายก็เพลียไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราบ่ได้นอนนอนแบบว่าบ่ได้ นอนแบบหลับๆตื่นๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะนอนแบบระแวงนอนแบบระวัง อ่าปวดแข้งปวดขาไปนำกันแล้วทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ ก็หลังจากที่ว่ามาแต่บ้านเนาะทางบ่แสนก็เมื่อ อ่ารับเอาอ้ายแล้วก็เมื่อเอาเครื่องเอาของมาแน่แหละพี่น้องน้ำในเนาะ อ่าเสื้อผ้าหน้าแพรเอามาเปลี่ยนให้ทางตาพ่อนำ เนาะก็สิมานั่งอบรมกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านั่งอบรมกันก่อนมา เล่ามาเว้าสู่ เว้าอาการสู่ทางพ่อพี่น้องฟังเนาะ ถ้าว่าสิไปเว้าไปถามทางตาพ่อเพิ่นก็ คือสิบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ เว้าบ่ค่อยได้หลายปานใดเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเราเว้าหลายมันแฮ่งเมื่อยนะ อ่าตอนนี้ก็เพิ่นกำลังหากับข้าวมากินพี่น้องเอ้ย อ่ากำลังกินข้าวมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นกินเมื่อคืนนี้อาจจะกินยาหลายเนาะก็เลยตื่นเช้ามาขมปากขมคอก็เลย บ่อยากเข้าพี่น้องเอ้ยกำลัง ทางบ่าวแหวนเพิ่นออกไปซื้อกับข้าวมากินนี่ อ่าซื้อกับข้าวมา <coughs> ให้ทางตาพ่อกิน ซื้อข้าวมาพี่น้องเอ้ย อากาศก็ยังหนาวคือเก่ามื้อนี้ก็พี่น้องเนาะจักจั่งใดมื้อแลงนี่ก็รอฟังอาการเบิ่งนำกัน เนาะว่าสิมีไข้ขึ้นบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย อ่าสิ่งที่เราเป็นห่วงตอนนี้ก็คือ ย้านไข้ขึ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไข้ขึ้นแล้วก็เจ็บหัว อ่าหนาวสั่นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าอาการที่ว่าเป็นตอนนี้ เจ็บหัว อ่าเจ็บหัว ปวดหัวอ่าแล้วก็มีไข้ ถ้าว่าขาดไข้นี่ คือสิโอเคพี่น้องเนาะถ้าไข้บ่ขึ้นนี่ ถือว่า ดีขึ้นเนาะ แต่ก็บ่เจ็บหัว คือตอนนี้ล่ะเราเจ็บโต ปวดเบิดกระตนกระโตปวดตามตนโตพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเว้ากันมาแต่โดนยังบ่ได้สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าคุยแล้วก็เพลินไปเด้อพี่น้องเอ้ย ปวดตามตนตามโตพี่น้องเอ้ยเนาะปวดเบิดน้ำแข้งน้ำขาเบิดในร่างกายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ปวดบ่วะบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ทาง เอฟ ซี ท่านใดที่ว่า อ่า มีวิธีแนวรักษาหรือว่ามีวิธีแนะนำเนาะ ก็แนะนำทางบ่าวแสนเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ด จั่งใดบ่าวแสนก็เนาะคือตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลอยู่ในแพทย์ในหมอแล้วนะพี่น้องเอ้ย ก็สุดแล้วแต่ทางหมอเนาะ ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเพิ่นเอาหืดเอายา เพิ่นไปกวด เนาะก็ตามทางหมอเพิ่นว่าแนวใดก็ว่าตามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ คือทางเราก็ จักสิช่วยแบบใดนะเพิ่นหมอเพิ่นว่าเออเป็น อ่าอันนั้นอันนี้เราก็ว่าตามเพิ่นเนาะ อ่าคือผลกวดก็ออกมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะผลกวดเพิ่นว่าเป็น อ่ามินิออยอิหยังจักอย่างนี่แหละเนาะ ชื่อโรคอะนะ เพิ่นว่าต้องได้ฆ่าเชื้อตัวนี้ว่าซั่นนะ อ่าโรคมินิออย ต้องได้ฆ่าเชื้อตัวนี้ อ่าภาย อ่าต่ำสุดนี่สิบมื้อ ทางท่านหมอเพิ่นบอกนะพี่น้อง ต่ำสุดนี่สิบมื้อ แล้วก็หลังจากเรา ฮอดสิบมื้อเนาะถ้าว่าอาการเราดีขึ้น เซาขึ้นก็ ก็ต้องได้เมื่อเมื่อบ้านก็ต้องได้ อ่ากินยา จนฮอดเช้าอาทิตย์ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อ่าเช้าอาทิตย์ถือว่าหลายเดือนเติบเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่า อาทิตย์หนึ่งก็มันมีอยู่สี่เลย เนาะไอ้เดือนหนึ่งมันมีอยู่สี่อาทิตย์สี่ประมาณสี่อาทิตย์นี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าสี่ อ่าถือว่าหลายเดือนเติบโตพี่น้องเอ้ย เนาะ กินยาอย่างต่อเนื่องคันว่าอาการเราดีขึ้นจั่งซี้นะ อ่าโรคอันนี้ก็บ่เคยได้ยินบ่แซ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า หมอเพิ่นว่าอยู่ประมาณจักสิบมื้อเนาะ แต่ว่าเราอาการแค่นี้ก็เมื่อได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ก็จะ อยากเติบหนึ่งอยู่เดะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็ยัง สิบ่หนักส่ำคลินิกปานใดพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่คลินิกนี่ก็ ถือว่าเติบหนึ่งอยู่เนาะ เติบหนึ่งแต่ว่าอยู่คลินิกพี่น้องเอ้ย เพิ่นหมอเพิ่นก็บอกอยู่ว่าคันว่าเจ้าไปคลินิกเป็นปัวอยู่คลินิกนี่ อ่า มันก็สิแพงกว่ากันอยู่เพิ่นว่าประมาณ ยี่สิบห้าสามสิบล้านพี่น้องเอ้ยเนาะภายในยา ยานำหมอแต่ว่ายานำเพิ่นนี่ก็คือกันอยู่แต่ว่ามันก็สิถูกกว่ากันอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟังมาแล้วยี่สิบสามสิบล้านก็บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาแต่ว่าก็สู้ๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอยู่ในห้องหมอนี่เพิ่นว่าอันต่ำมันก็ประมาณสิบล้านนะประมาณสิบล้าน สิบล้านขึ้นไป เพราะว่าค่าใช้จ่ายยาแต่ละมื้อนี่ก็ ประมาณ บ่แสนเสียแต่ละเที่ยวนี่ มันจะมีบางเทื่อแล้วแต่เพิ่นหมอเพิ่นสั่งให้ไปเอายาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ละเที่ยวนี่ก็บางเทื่อจะอยู่ประมาณ เที่ยวละ ห้า ห้าหรือหกหกขึ้นไปนี่แหละ ประมาณห้าหกแสนเนาะ อ่าวันนี้บางเทื่อเพิ่น ใส่มื้อหนึ่งสามเทื่อสิได้จ้ะพี่น้องเนาะ มื้อหนึ่งสามเทื่อ เพิ่นว่ามื้อหนึ่งสามเทื่อ มันก็ตกอยู่ล้านปลายเลยแหละ ล้านห้า ล้านหกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมันตกอยู่ เทื่อละห้าแสนปลายแต่ละเที่ยว ต่อมื้อบาดนี้ อ่าเอาอะไรกันแนวอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ จังไรก็ขอให้ทั้งใส่คือใส่ยาไปแล้วก็ขอให้ อ่ารู้สึกดี เศร้า รู้สึกแบบว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเราผู้เต้นผู้แล่นປິ່นปัวเราก็มีกำลังใจ อ่า มีกำลังใจ นำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเอาหยังใช้ไปก็ บ่เห็นผลอิหยังเลยก็ กลุ้มใจคือกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังยังปวดหัวอยู่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอาการก็ มีแต่ติดตามอาการนำกันไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อเนาะ อ่าก็คือยังเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสะพอเพิ่นก็ยังนอน นอนปวดหัวอยู่นั่นแหละเนาะแต่ว่าก็ได้จังคอยอัปเดตอาการให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเรื่อยๆเนาะเป็นระยะและ เป็นช่วงไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือตอนนี้ก็ อ่าเพิ่นก็บ่ได้มีไข้ดอกตอนแต่ว่ายังปวดหัวเจ็บตัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคอยพักฟื้นไปเนาะ อ่าเป็นคืนที่สามแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่านอนอยู่นี่ เนาะคืนแรกก็มา มาช่วงมาตอนช่วง อ่าเที่ยงคืนเนาะ เที่ยงคืน พี่น้องเอ้ย แต่ว่าโอ้ เนาะก็มา อ่ามาหาแพทย์หาหมอในนี่ก็ ถือว่าเนาะทางบ่แสนก็ อ่าดีใจหลายเนาะที่ว่า มีทาง แม่เคเนาะพ่อจีพี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นก็ได้ฝากเงินมา ให้ อ่าฝากปัจจัยมาให้ ทางบ่แสนเนาะเป็นค่า เฮ็ดค่าหมอค่ายาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ แล้วก็มีทางแม่ตู้อานนท์เนาะ แม่ตู้อานนท์ ที่ว่าเพิ่นมาเฮือนบ่จันทร์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นมา ทางแม่เพิ่นก็ฝากมาให้เป็นค่ายาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะในมื้อนี้ เนาะทาง อ่า มื้อก่อนน่ะ อ่ามื้อก่อนน่ะทางแม่เคพอจีเนาะร้อยหนึ่งเนาะแล้วก็มื้อนี้ทางแม่เคพอจีเพิ่นก็ได้ฝากมาอีกอ่าสองร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสองร้อย แล้วก็ทาง ทางแม่ตู้อานนท์เนาะเพิ่นได้ฝากมา อ่ามื้อนี้ก็สองร้อยเนาะแต่ว่าให้ค่า ยาตะพอนะร้อยห้าสิบอีกห้าสิบดอลนะก็ให้ทาง อานนท์ไว้จ่ายค่าเทอมอานนท์พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะแม่ทั้งสองเด้อเนาะ อ่าแม่ เคพอจีแล้วก็มีทั้งแม่ตู้อานนท์เด้อเนาะที่ว่า ซอยลูกเข้ามาในมื้อนี้เนาะก็ ทางบ่แสนก็ อ่าดีมุกดีใจเนาะแล้วก็ขอบคุญขอบคุณแม่ทั้งสองหลายๆที่ ฝากปัจจัยมาซอยค่าหืดค่ายา ถือว่า เวลานี้ก็ถือว่าคับขันเนาะพี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นก็ชดช่วยเข้ามาทางบ่แสนก็ดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่บ่แสนก็ อ่าขัดสนพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิเต้นสิแล่นทางใด เนาะก็ถือว่าทาง แม่เพิ่นแบ่งเบาภาระให้ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ตลอดปีและตลอดไปเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดกิจการงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความ สุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเด้อเนาะ มีแต่ความสุขกายสบายใจเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปเด้อแม่เด้อ เนาะทางบ่แสนก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณ มีแต่ขอขอบคุญขอบคุณให้ อยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่แสนก็พอได้อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ไปก็คือเราแต่ละมื้อนี่เราต้องได้ไปเอายาอะไรพี่น้องเอ้ยต้องยาซุมื้อซุมื้อเนาะบ่รู้ว่าสิเบิดเท่าใดแล้วก็บ่ได้รู้ว่าสิ ได้ออกมื้อใดเนาะแต่ว่าอาการ ทางตาพ่อเพิ่นดีขึ้นแล้วก็ ยังว่าเออมีความหวังว่าสิได้เมื่อไวอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้บัด อาการมัน ยังบ่ดีขึ้นเด้นะเฮาก็ คันว่าเมื่อบ้านเนาะ คันว่าเมื่อบ้านเมื่อเรือนบัด อ่าเวลาเจ็บเป็นมากะทันหันเด้นะมันยากเวลามาพี่น้องเนาะ อ่าได้ หามกันมาอึกกระทึกดึงน้องเนาะกระตือรือร้นพี่น้องเอ้ย แบบมัน สิว่าจั่งใดเนาะ อ่า อันนี้อยู่นำเพิ่นหมอเพิ่นน่ะไคแน่พี่น้องเอ้ย บ่กล้ายังบ่ทันกล้าว่าเมื่อเนาะถ้าเพิ่นแหละในอาการเพิ่นดีเซาเติบเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อัปเดตอาการไปเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้ก็มีทางอ้ายแล้วก็บ่ <coughs> ทาแม่อยู่นำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่แซนก็ ออกมาเว้าเนาะในมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย อยู่นอกมันลมพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบ่ได้นั่งอยู่นอก อืม อยู่นอกลมแรงอากาศหนาว นั่งอยู่ในรถนี่บ่ได้เปิดอากาศเข้าเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เปิดอีหยังเข้าบัดพออยู่นี่นะมันมัน อันนั้นเด้ อากาศพอดีเลยนะมานั่งอยู่ในรถนี่อุ่นชุยๆพี่น้องเอ้ย อ้าวเนาะ มีแต่ติดตาม อาการนำกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทางบ่แสนก็บ่ได้เข้าไป ถ่ายทางตะพ่อดอกพี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ยังอยู่ในแบบเก่าพี่น้องเนาะ อ่า ลักษณะแบบที่ว่าบ่แสนมานั่นแหละพี่น้องเอ้ย มีแต่มาโอ้มาลม กับบ่แสนในมื้อนี้ก็พี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายมีแต่ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามา รับเบิ่งรับชมเนาะ อ่าในณตอนนี้พี่น้องเอ้ยที่ว่า บ่แสนก็บ่ได้ไปเวียกเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไปเวียกหลายมื้อแล้วเนาะ อ่าเรื่องการเรื่องงานก็ อยากไปอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า เฮ็ดจั่งใดซะมัน เวลานี้มันก็เวลาที่เราต้อง ได้มาเบิ่งทางตาพ่อเพิ่นก่อนน่ะนะ มันไปก็ไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะมันมันแบบว่า เรามีความเป็นห่วงเนาะ คันว่าเพิ่นดีเพิ่นเซาแล้วก็อ้าวจั่งสู้ใหม่ ไปใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะให้ทาง ตาพ่อเพิ่น ดีเซาก่อนเนาะแข็งแรงก่อนปกติก่อนแล้วเราไปก็แค่แน่พี่น้องเอ้ย มันก็บ่มีทางห่วงทางการนิ่งเราก็ไปแล้วก็สบายใจเนาะ มีแต่ทางบ่แสนเอาคลิปหยังลงไปในตอนนี้ก็ บ่มีหยังดอกพี่น้องก็มีแต่อัปเดตอาการทางตาพ่อให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อ่าก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าอ่า อ่าก็ <coughs> เนาะทาง เอฟ ซี ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอะไรก็อาศัยทาง เอฟ ซี เบิ่งชมให้แน่เนาะพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาสำหรับมื้อนี้นะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดทางบ่แสนขอโทษขออภัยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็อ่าออกมาขอบคุญขอบคุณเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ชดช่อยเข้ามาพี่น้องเอ้ยเพิ่นชดช่อยเข้ามาเป็นค่าค่ายากะขอขอบคุญขอบคุณจากใจพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็ถือว่าอ่าใครพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้ชดช่อยที่นะก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่อีหลีเนาะที่ว่าเบิ่งแยงลูกมาโดยตลอดเนาะที่ผ่านมาก็ทางแม่เพิ่นก็อ่าชดช่อยมาโดยตลอดอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็บไข้ได้พยาธิก็ช่อยคนทุกข์คนยากเพิ่นก็ช่อยพี่น้องเอ้ยเนาะยามเจ็บเป็นที่ทางแม่เพิ่นก็ช่อยก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะถือว่าซาบซึ้งในน้ำใจทางแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะ <coughs> ให้เลยพี่น้องเอ้ยไปนำนั่งไปนั่งมาก็ค่ำเลยแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะทางบ่แซนก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่อยพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะรอเบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะมื้อเช้าบ่แซนก็สิอัปเดตเบิ่งให้เบิ่งอีกเนาะอ่าเป็นจั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับวันนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำบายดีสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ